โอเคครับ เดี๋ยวเราจะออกเป็น Sonic Boot ซึ่งต้องมีคนพูดนะครับว่าพี่ครับทีมตรงข้ามมี mage 3ตัวทำไมพี่ออกเป็น Sonic Boot นะครับ ก็อยากออกเป็นแนวทางแล้วก็ไม่ได้ตามเกมนี้นะ คือออกเป็นแนวทางเนาะ คือจริงๆแล้วตัวละคร DPS หรือว่าตัว mage ที่ทำ damage เป็น DPS เนี่ยส่วนใหญ่ นะจะเข้าไปใน fight ลึกเลย นะสิ่งที่เขากลัวก็คือ carry นะ พวกนี้จะกลัว carry เป็นหลักเลยนะครับผม carry ต้นเกมนะที่เป็นกายภาพ คือมันจะไม่เหมือนกับ mage nuker เนาะ mage nuker มันจะไม่กลัว carry เลยนะ เพราะว่ามัน skill แบบ nuker เนาะ แต่ด้วยความที่ตัวนี้เป็นตัวละครที่คือมันเป็น mage ที่เข้าไปคุกวงในเนาะ คือมันอารมณ์เหมือนโลมมิ่งเลยฮะ เหมือนตัวแท้งเลยอะคือมันต้องเข้าไปลุยนะครับผม แล้วตัวที่จะสามารถจะหยุดเขาได้นะครับ น่าจะเป็นตัวพวกกายภาพ นะพวกตีไวพวกติดคินะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ย ก็ถือว่าตัวพวก critical ที่เรากลัวไม่มีนะครับผม นะแต่ด้วยความที่โอเคแหละเผื่อบางคนอ่ะอยากเอา item ชุดนี้ไปนะครับไปเล่นอะไรเงี้ยก็สามารถไปปรับรองเท้านะครับ ซึ่งรองเท้าที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น Sonic Boot ซึ่งเป็น item สากลเนาะ มันจะไม่ใช่การสถานะหรือว่าการเวทจริงๆอ่ะถ้าเกมเนี้ยถ้ามองตามเกมจริงต้องออกรองเท้าการเวทนะครับผมเพราะ mage มันเยอะ นะแต่ตอนนี้เราอยากจะเล่นให้ดูว่ารองเท้าตามหลักทฤษฎีสากลมันเล่นยังไงนะครับผม เพราะนั้นอย่าดราม่ากันเรื่อง item นะครับผม อาจจะมาการพวกลิเตอร์ได้ โอเคดูการเดินเกมต่อครับโมเมนตัมเนี่ยเราจะอยู่ที่มังกรเล็กเนาะเพราะงั้นเราต้องไปเฝ้ามังกรเล็ก ใช่เฝ้ามังกรเล็ก โอเคเดี๋ยวอาจออกเท้ามาก็ได้นะครับเพิ่ม mobility ในการวิ่ง ก็มีคนบอกว่าเฮ้ยพี่เจอ CC กับ Last แล้วพี่ยังมาออก Sonic Boot คือมาออกตามหลักสากลครับผม ออกตามหลักสากลเนาะ เพราะฉะนั้น
You have defeated an enemy.
ออกตามทฤษฎีสากลเนาะซึ่งแบบส่วนใหญ่ mage จะมีตัวเดียว
An enemy has been defeated.
นะแล้วก็ ที่เหลือจะเป็นพวกกายภาพพวก carry พวก offlane อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะเราออกเพราะว่า ตัวละครตัวนี้มีการที่ต้องคุกวงในนะครับผม ทิปหาย สวย ลัสมาละลัสเก็บแน่เอลสูยืนแบบนี้
An ally has been defeated.
โอ้เลือดเราไม่พอเราอยากได้ด้วยนะ
An ally has been defeated.
โอเคไม่ เป็นไร warp เลยฮะคือตอนนี้ยังไม่ถึง5นาทีป้อมบนไม่น่าจะแตกเราก็สามารถจะปล่อยได้ไม่ต้องไปกันนะบางทีก็ดู timing เวลาด้วยนะครับ ป้อมเราจะแข็งแกร่งนะฮะก่อน5นาทีนะ แจงแอด โอเคนะครับเพราะนั้นเกมนี้ที่เราออก Sonic Boots คือตามเกม ไม่ใช่ตามเกมโทษทีครับตามหลักสากล ตามธรรมชาติของตัวละครแต่ไม่ใช่ตามเกมนะ ถ้าตามเกมต้องออกไปรองเท้ากันเวทหรือกันสถานะนะครับผมนะที่เราเห็นออกเป็น Sonic Boots เนี่ยอย่าแปลกใจนะครับผม พูดย้ำๆเลยนะฮะเดี๋ยวบอกเฮ้ยพี่แชมป์ BAB Channel ออกของมั่วว่ะทีนั้นมี mage ตั้งหลายตัวอะไรเงี้ย
An enemy has been defeated.
เราออกตามหลักทฤษฎีสากลนะครับ
An ally has been defeated.
เสียดาย
You have defeated an enemy.
ลิงเข้าไป
Your tower has been destroyed.
โอ้ สวย กันลิงก่อนครับ ลิงรอดไหมโอ้จุกเก่งพอสมควรนะครับ โอเค อ้าวเราไปแย่งลิงขอโทษครับผม เบสมาแล้วโอ้บินเลยเหรอ บินไม่ขึ้นบินขึ้น
An enemy has been defeated.
Mage สาย DPS เนี่ยก็เป็น mage ที่เล่นสนุกเหมือนกันนะครับเวลาเข้าวงในเนี่ยอารมณ์เหมือนแท้งเลยนะฮะ เป็น mage สายแท้งนั่นเองครับ mage สายแท้งเนี่ยเป็น mage ที่ประวัติอดีตการนำมาแล้วเนี่ยมีเยอะไหมถามตอบได้เลยว่าเยอะ เยอะมากมีช่วงหนึ่งที่
An ally has been defeated.
ในเกม MOBA เนี่ยนิยมเอา mage พวกนี้มาแข่งขันเลยนะ mage ที่แบบ ทำ damage เวทเป็นวงกว้างใน skill สูงนะอาจจะไม่ใช่ nuker อะไรเงี้ยแต่ว่า teamfight มันค่อนข้างดีนะครับผม เห็นไหม teamfight มันดีนะขนาดเราออก Sonic Boots นะฮะ นะฮะปลดลดความดราม่าเรื่อง item นะครับซึ่ง
An ally has been defeated.
ช่อง BAB Channel เนี่ยจะสอนในเรื่องของทฤษฎีอยู่แล้วในเรื่องอะไรนะคลิป
An enemy has been defeated.
เดียว ฟังคลิปเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตอะไรประมาณนี้ก็สามารถไปฟังแล้วก็คิดแล้วก็ไปใช้ตามเกม
Enemy double kill.
แต่เกมที่ผมเอามาเป็น full game แบบนี้คือลักษณะออก item เป็นหลักสากลนะความเป็นธรรมชาติของตัวละครอะไรเงี้ย มากกว่านะครับผม
An enemy has been defeated.
ก็โดนแรงพอสมควรนะจริงๆรองเท้าต้องเปลี่ยนนะครับแต่โดนแรงพอสมควรไม่เป็นไร ไหวอยู่ฮะไหวอยู่ ปิด เนี่ย ตามไม่ค่อยทันนะ mobility ต่ำนะ
An enemy has been defeated.
เราใส่รองเท้าทันกายภาพเพราะนั้นเราจะวิ่งชนเอลสูแบบสบายๆนะ
Onslaught.
วาร์ปไปได้ครับผม mage ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเทคนิคก่อนนะครับ mage สาย mage DPS พวกนี้ส่วนใหญ่จะไม่เน้นกลับบ้านนะครับฟังให้ดีนะ ตามธรรมชาติของ mage ตัวนี้มันจึงเหมาะกับออฟมาใจออฟมาใจถูกสร้างมาให้เหมาะกับตัวละครประเภท DPS พวกนี้ส่วนใหญ่มันจะ late game หน่อย นะครับเพราะนั้นตัวละครพวกนี้ส่วนใหญ่จะแบบยืนเลนแล้วก็รอให้เลือดกับ mana มันเด้งเนาะ คือพยายามยืนเลนให้นานอ่ะกลับบ้านให้น้อยนะครับผม
An enemy has been defeated.
มันจะแตกต่างมันจะคล้ายๆกับ carry นะ timing การเดินเกมนะมันจะไม่เหมือนพวก nuker นะครับที่แบบไปกลับไปกลับบ่อยๆนะ หรือบางทีธรรมชาติของมันอาจจะไม่ได้ stay lane เยอะนะครับผม ในส่วนของตัว
Been defeated.
nuker มันจะไม่ค่อย stay lane แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ต้อง stay lane หน่อยนะครับ บางทีตำแหน่งพวกเนี้ย mage พวกเนี้ยในสมัยแต่ก่อนนะเกม MOBA มันจะเอาไปเล่นเลนข้าง ซะส่วนใหญ่นะครับผม โอเค ในส่วนของเท้ากรอเนี่ย มันจะมี passive 15% นะครับลดการโจมตีธรรมดา นะหรือ auto attack 15% ตรงนี้ไม่ค่อยมีใครรู้นะครับผม มันกันได้ True Damage กันได้นะแล้วก็เจาะเกราะ100ก็กันได้หมายถึง 100% นะ 100% เจาะเกราะ 100% ก็เท่ากับ True Damage คือตรงเนี้ยกันได้ นะแล้วก็การโจมตีเวทมนต์รวมถึง Zweihander รวมถึงการีรวมถึง
An ally has been defeated.
มาเกก้ารวมถึง skill damage ของโซลิเวอร์อะไรพวกนี้ Sonic Boost มันกันหมดเลยนะครับ เพราะนั้นเราอย่าไปกลัวนะครับ โอ้ สามารถเป็น nuker ได้ไหมไม่ได้นะครับผม nuker ต้องฆ่าศัตรูได้ไว ไวแล้วก็
Your tower has been destroyed.
ใช้ skill คือ skill แต่ละ skill ของ nuker มันจะแรง นะแรงเกือบถ้า3 skill เนี่ยคือแรงมากก็คือวีล่าอะไรพวกนี้สังเกตไหม นะแต่เอลสูเป็นตัวละครที่แอนิเมชันมันช้าอันดับหนึ่งมันช้านะ คือกว่ามันจะซูมอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นแนว poke นะฮะไม่ใช่ nuker แบบไล่ฆ่าคน poke แล้วก็อาจจะ late ในเรื่องของ auto attack ได้ พอช่วงท้ายเกมมัน auto attack ได้แรง เอาขอบคุณครับสวัสดีครับมาใหม่ฮะ เอาได้อาโกนี่แล้วอันนี้คือ item พื้นฐานนะ สังเกตเราอยู่ใน fight ได้ค่อนข้างนานนะครับผม จะแข็งมากนะ อารมณ์ Jinna เนี่ยมันจะคล้ายแท้งมันเป็น mage tank อ่ะ นะครับผม
Your team has destroyed a tower.
อะไรนะ passive ปันกันเป็นตีธรรมดา เกาะ damage ก็เกิดขึ้น skill ไม่ได้ปะ กายภาพเนี่ยจะเป็นเฉพาะตีธรรมดานะ Sonic Boost อ่ะไม่ใช่กายภาพพูดผิด คืออะไรที่เป็น skill อ่ะจะไม่ได้นะครับผมจะกันไม่ได้แต่อะไรที่ก็ตามที่เป็น auto attack อย่าง Violet เนี่ย skill หนึ่ง จัดว่าเป็น skill หรือว่าเป็น auto นะถ้าหนึ่งของ Violet เนี่ยจัดว่าเป็น auto attack นะครับผมโหตายแล้วป่ะ skill หนึ่งของ Violet ที่เรากลิ้งเนี่ยไอ้กลิ้งเนี่ยนับเป็น skill แต่การโจมตีธรรมดาครั้งต่อไปคือ auto attack นะครับผม นะต้องไปหาดูอะไรพวกนี้นะ คือถ้าเราจะเล่นตามเกมแบบนี้ส่วนใหญ่เนี่ยศัตรูที่ไม่ได้เอา mage มาเยอะๆเนี่ย mage แค่2ตัวหรือตัวเดียวเนี่ยส่วนใหญ่เราจะออกเป็น Sonic Boost มาสู้กับตัว auto attack ที่เป็นกายภาพหรือตัว True Damage กายภาพหรือตัวที่ตีเป็น balance เวททั้งหลาย top lane เนี่ยเราจะออกเป็น Sonic Boost นะแต่ว่าบางเกมเนี่ยอย่างเกมเนี้ยจริงๆอ่ะต้องเป็นรองเท้ากันเวทแล้วก็ไปบวกกับทอยเม็ดสุดท้ายนะอันนี้คือตามเกมนะ นะครับโอ้ลิงเท่เลยลิงกลายเป็นคนละแต่มีลิกเตอร์อยู่ตรงพุ่มซ้ายเนี่ยแน่นอน อ๋อไม่มีเว้ย โอ้ป่าเราโดนครับ mage ตอดเลือดครับผมระยะโอ้ยแรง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 แล้ว mage เริ่มแรงแล้ว mage เริ่มแรงแล้ว ต้องมีทอยเกมนี้อาจจะต้องมีทอยแล้วแหละ ต้องมีทอย Radiant of Toy
An enemy has been defeated.
ซึ่งในของช่องสากลที่ผมจัดแบบมาตรฐานเนาะมันก็จะเป็น Holy of Holy เนาะ แต่เกมนี้อาจจะต้องมีทอยถามว่าเรามีอะไรมาต้าน DC ก็มีพลังแฝงเนาะ ตอนนี้ต้าน DC เราอยู่ที่อะไร 12.5 มาจาก Bone Cutter เนาะทำไมใช้ Bone Cutter นะครับเพราะเราจะต้องไป บวกกับอะไรนะกับท่าอะไรนะที่มัน assist อะ assist แล้วก็เพิ่มเลือดเพิ่ม mana นะครับเพราะตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่น่าจะได้ assist ง่ายนะครับผม โอ้ เพิ่มแรงแล้วนะ mage เราเริ่มเยอะ mage เราเริ่มโดนยิงแรงแล้วนะครับ อ๋อกิ้งแล้วยิงกิ้งอ่ะเป็น skill ครับแต่ว่ายิงอ่ะเป็น auto attack นะครับผมซึ่งเดี๋ยววันเสาร์ที่นี้เราจะเรียนเรื่อง Sonic Boost นะครับผมมองว่าต้องเรียนแล้วแหละเรื่อง Sonic Boost
You have defeated an enemy.
เราต้องเรียนเรื่อง Sonic Boost
You have been defeated.
เรายังไม่ได้ re-rank เลยนะครับผม ได้ Diadem แล้ว
Ally has been defeated. Onslaught.
ลิงเราไม่ค่อยเก็บ orb เท่าไหร่ เกมนี้
Double kill. Triple kill.
นึกว่าพี่เขาเล่นบอลเล่นบอลอะไรเหรอครับ
Your team has destroyed a tower.
อ๋อ mage ประเภท poke ก็คือ poke ยังไงก็ได้ครับอาจจะฆ่าหรือไม่ฆ่าก็ได้หรือกดดันหรือ poke อะไร ก็ตาม
Your team has destroyed a tower.
เขาเรียก mage สาย poke นะครับผม กาลีก็เป็น DPS ครับแต่เป็น DPS แบบโจมตีนะครับผม
Your team has destroyed a tower.
กาลีเป็น DPS นะครับเป็น DPS แบบโจมตีนะมันมี DPS สายแบบ DPS แบบเผา burn อะไรเงี้ย
An enemy has been defeated.
คือทำ damage แบบเรื่อยๆครับผม นะ
An ally has been defeated. Legendary!
เราเริ่มแทงไม่ได้แล้วนะนี่คือรองเท้านะครับผม
Keep an eye on Abyssal Dragon.
skill ของลิกเตอร์เนี่ย Sonic Boost กันไม่ได้นะ True Damage อะ เพราะว่าลิกเตอร์นับเป็น skill นะไม่ได้นับเป็น auto นะครับผม อ๋อไม่ได้ไปครับมีคนชวนแต่ไม่ได้ไปนะไม่ได้ไปนะ ขี้เกียจไปนะครับผม คือบางคนบอกว่าอะไรเงี้ยไปเล่นไปแข่งก่อนอะไรเงี้ยค่อยว่ากัน
You have been defeated.
นี่คือสิ่งที่เราออก item ไม่ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้ mage เริ่มโหดแล้ว mage ใช้เจาะ นะครับผม ใช้ไอ mage ป่าตัวซาต้ามันใช้ Evil Secret นะครับผม เจาะเกาะมันแรงนะ150เจาะไปหน่วยตอนนี้เกราะเราเท่าไหร่เราดูแบบ ต้านทานเวท Magic Resistance ต้านทานเวทเรา214 242มันน่าจะใส่ rune เจาะมาอีกนะครับผม บางคนใส่88เนาะ เจาะอีก150เราแทบจะไม่เหลือเกราะแล้วนะครับผมที่เราสู้อยู่เมื่อกี้เนาะ
Legendary!
เกราะเวทเราไม่มีแล้วนะครับ ในการออกของเนี่ยไม่ใช่ว่าผมไม่รู้นะไม่ใช่บางคนบอกเฮ้ยพี่แม่งไม่แก้ทางไม่เป็นคือผมออกแบบ
An enemy has been defeated.
ตามธรรมชาติตัวละครนะครับผมมาเล่นแบบทำเซต item มาตรฐานนะ
An enemy has been defeated.
คลิปเชียงใหม่ทำไมชอบคลิปเชียงใหม่เนี่ย เดี๋ยวไปสัมภาษณ์คนดีกว่านะ คลิปเชียงใหม่นะครับ ได้เลเบสซิ่งมายื้อชีวิตหน่อยก็โอเคแหละ วิธีแก้ถ้าแบบเราไม่ได้ออกของแก้ทางวิธีแก้ดีที่สุดคือการเดินเกมนะครับผม
Ace.
อาจจะให้เพื่อนที่ทำตัวแท้ง ทำของแท้งอะไรเงี้ย
Legendary!
เข้าไปก่อนนะแล้วค่อยคือไม่ต้องไปรับ skill อะ
Victory!
ผิดครับผม มันไม่ใช่ตัวสายออก คือมันออกได้นะแต่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็เชสพี่มอนนะที่1ไปเลย นะฮะ ประมาณนี้ นะของจริงๆมันต้องตามเกมนะแต่เราออกของให้มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ออกมาเป็น pattern เฉย